เลข
เลขหมู
เลขหนู
หมู <laughs> เตาลี่ถามเลขพี่น้อง รีวิวหนทางให้พี่น้องเบิ่ง ไปนำกันพี่น้อง ทางยากอยู่พี่น้องเอ้ย นำกันเด้อ สุขุสุคน FC ทั้งไกลทั้งไกล เลขลาวออกเมื่อคืน ออกเลขหมูพี่น้อง วันจันทร์ พุธ วันศุกร์ เลขออกหวยลาวตลอดเลยพี่น้อง การพนันแม่อันดับหนึ่งที่ลาว งานฝนก็เริ่ม ฝนก็ตกบาดนี้ เอ้า รถไถจนเงี่ยงพี่น้อง รถเพพี่น้องเอ้ย ออกเบิดโค้งเลยบาดนี้ <laughs> สิไปเอาบุญเลย สิไปแนวใด กลับก็บ่ได้ สิไปต่อก็บ่ได้บาดนี้
สิไปก็บ่ได้ สิถอยหน้าถอยหลังก็บ่ได้บาดนี้
ขอความช่วยเหลือเพิ่นก่อน อาบ่าว
ยังแกะบ่ทันได้
เออ บ่พอ เจ้าสิไปไสอ้าย มันบัวละพา ไกลบ่บัวละพา ไกลเนาะ ก็เดี๋ยวอยู่แถวนี้อยากเพิ่ง
พากันโยไปปะหนาม
เมื่อก็ประมาณ 4 ชั่วโมงแล้ว
ฮะ
กว่า
ยาว่าอยากขอ ยังไกล ยังไกลบ่ ยังไกล
เพิ่งแล้วบ่
ยังไกลแล้ว
ไปเพิ่งครับ
เพิ่งแล้วเนาะ
เพิ่งแล้ว
เพิ่งแล้ว
แต่ว่าไกล
เฮ็ดได้ปดออกเบิดละโค้งอันนี้ แกะนี่ละไปจอด
จะไปนำนะ ไปเข้าไปนำแล้วจอด
อืม
บัดมาแล้วก็จ้างรถสุแถวมาก็ได้
ไป ขอบใจหลาย ก็เดี๋ยวไปอยู่ไกลนี่อยากหา ขอบใจหลายๆ อันนี้มันไกล อยากหาไปจอดอยู่นั่นนะ ปะนามหว่า มันไกล เจ้าไกล
แล้วบ่หันออกเลยค่ะ
เออ มันก็ค่อยหันออกเลย
นั่นแหละ
ฮะ มันยังคาพี่น้อง
ปิดข้าง
มันขาดเอาเลย มันเขาโจดมาบ่ดี
นี่ตีดบ่ออกเนาะ
<laughs> เกือบ ยังเกือบรถเฮือนรถบ่กวบคน
ก็ลึบลงเลย เรียกช่างก็หยุด หยุด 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 ช่างก็หยุดก่อน
เกือบอันรถบ่กวบ <laughs> เกือบบ่กวบโควิด เฮ้ย เกือบบ่กวบโควิดแล้ว
อันนี้นางเบิ่งเลย ตายกับฟ้า
ตาย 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 ตาย
ตอนนี้ก็ประมาณ 8-9 โมง
กินนี้ยังยิ้มเปื่อยๆ พอดีก็ได้ ซอยเหลือจากเขาเจ้าอีกพี่น้อง
หันออกแล้วบ่น็อตมันบ่
มันขาดเลยน็อตกัน
เคยเฮ็ด เฮ็ดบ่รู้ให้ปืนแน่
คือเดียวแล้วเพิ่นแข่งในช่าง
<laughs>
โอ้ย ช่างโทรคุยให้เนาะ
เจ้าบ่หันคายน็อตนี่ ตอกอัน เออ
ช่างบ่โทรคุยได้ เคยบ่โทรบ่โทรแล้วมือช่างก็ บ่าววิกอย่าไปเด้อ เพราะว่าไปหน้าฮอดปะนามพุ่นบอก มันเป็นง่ายเอา
ก็เห็นเมียจะไปมื้อเช้านี่จะไป
เขาขี่รถจักรไปก่อน แม่เฒ่าขี่รถไถบ่ได้ เจ้ารถไถส่งไปเลย ไม่ใช่มันกินแล้วก็หันออกเลยบ่ได้ปะ ลวงเลยหันออกเลยนะ อ๋อ โบกตรงนี้เลย
อยู่แถวไหนสำคัญ
ห้านจอด ห้านเวียดพุ่นเลย
เดี๋ยวประนาม
บ่อันบ้านนี้ก็มี
แค่นี้นะ
เออ พาไปเด้อ หาก่อน กระเดียวบี้แตก <laughs> ออก <laughs> เขาเฮ็ดโหลเนาะ
รถหาก็ซื้อมาใหม่บ่ได้ไปสิ มึงรู้จักเนาะ
ลูกชายก็นอนคโล บ่ได้ฮู้หยัง <laughs> เบิ่งเอาดอกไม้ดอกไม้เต็มรถแล้วไปปลูกอยู่วัด
อีกหน่อยหนึ่งคิมล็อกหันออกนะ โอ้ ไม่เห็นอยู่กลางบ้านน้ำกระท่วมดังแล้วนะ
ม้างออกได้เลยพี่น้อง สิขึ้นรถไถเขาเจ้า ไปโจ้
เอามาคิมล็อกมา เอาไปมาเปลี่ยนแปลงรถอยู่ ให้รถบ่มีนั่นยังอันนั้น
ได้แล้วครับ จับไปแล้วลมอยู่
มีใครอยู่เฮือนจากคนมันนี่
ใครอยู่เฮือน
อีต้อยก็ไปแล้วป่านนี่ ออกแล้วมันเมาไปแต่เช้า
มันไปแล้ว
ค่อยมักลี่ตอนใช้เข้า
อีต้อยมาพอดีลูกมันออกเลย
ลูกเราออกเลยกระต้อยมากระเติ้งกระเติ้งกระเติ้ง
<laughs> เออต่อยมาลูกออกเลย
เขาบ่มาซ้ำมันถ้ามันอยู่ก็ได้
เออเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งกระเทย
อย่าท่ากระดิกเธอ
เป็นแล้ว ออกเอาไปเจาะที่บ้าน
ไว้เป็นโบนแน่นนอดนะก็ได้
ถ้าจะบังกระเทยถ้า ศพแดงอีก
ไปเสื่อมต่อ
ไปเก็บเอาธงยาง
ถ้าจะบังกระเทยศพแดง
เอาธงยางนะ เธอตายเลยบัดนี้ เอาไว้เป็นโบนแน่มันลงมาใส่ให้อีกอึ่งไปเก็บไว้ต่างหาก
ไป
ป้าหันแหละถูกต้องมัน บ่เลยประกอบใช้มันสบาย ป้าไว้หันแหละ
เสื่อม
ก็ไปฮอด
แน่นๆนะ
ไปฮอดห้านหนึ่งเคาะเข้าก็ได้เลย เคาะงามครับ
เขาก็แปลงใช่แหละ เขามีเรื่องเล็กโคเขาไป เขาก็เผาก็เรามันจะโคหลายไปพุ่นเขาโคดอก เขาโกงไว้ให้ละมัน
มีรถใหญ่ก็เสียซ้ำรถใหญ่มีรถน้อยเสียซ้ำรถน้อย
โอ้ยชุโคไปให้เขาโคแต่พูดอะไรมันเผาเล่าเขาจะไปฮะ
เท่า ค่านี่
ไปบัดนี้เบาเขียวไปห้าวท่าอย่างนี้
โอ้ยแล้วจะต้องมันไหน
พี่น้องเอ้ย
ค่ะ
ลูกชายกับบ่ฮู้หยังรับอย่างเดียว
เดี๋ยวก็นอนได้แล้ว
ขอเชิญความช่วยเหลือจากข้าเจ้าพี่น้อง
แต่วันหน้าจะไปใส่อยู่วัด
เออ <laughs> กินข้าวบานในพี่น้อง
เฮ้ย กินข้าว
ถ้ารถ
<laughs> กินข้าวท่ารถบาด
แต่ย้อนตักถือข้าวถือน้ำมานำ
ถือข้าวถือน้ำมา แล้ว เอากับปิ้งปลาจกเพชร
นี่แหละพี่น้องเอ้ยอยากไปไผก็ได้อยากไปเที่ยว
ไปวัดไปว่าเนาะไปก็จะไป
ไม่เคยเห็น
แดง
ผู้ข้าเคย
อ้าวอย่าทิ่มแม่ให้ไก่กินใส่
ไป
เมื่อไว้ให้ไก่นะเขาทิ่มจะกระทุงนี่ไว้นี่
กระเป๋าให้ไก่
เมื่อไก่เป็นย่อย
เอานี่เอานี่เม็ดนี่ป้อนนี่
พระเอกก๊อฟเฮานอนอย่างเดียว
สบายใจจัง
สบายใจจังโอ้โหอย่างเลย
โอ้ยังเลยครับ มือแดงขนาดโอ้ย
เนี่ย
เอานี่
ไอ้กิ่งเนี่ย
ล้างมือซะ
ไม่เข้าล้างมือมัน
ไผมากันเนี่ยเบิ่ง
ตอนนี้มึงเป็นยังตอนนี้มึงตีนรถ
ที่รถเพ เดี๋ยวเขาไม่ยัง
มันเป็นระบบอันนี้เลยปล่อย
มันเป็นน้ำโควิดเลยล่ะไปนำนี่
เจ้าเพชรได้ มันเพชรได้
จำเพียงเพชรป้า
นั่นดิ
เพชรได้ จำเพชรลายแท้ผู้จำ
กินไม่ผ้า
ท่าสติ๊กเด้อพี่น้องเต็มบัดหน้าเบิดหัวเบิดหา
ไม่ผ้ากินไหม ตัวชิจำอ่ะ โอ้ยมันไม่ได้หลายปานใดนี่กินไม่ตายจะได้เข้าเบิ่ง
เข้ากาเข้าโลเลยสิโตย
ไก่มันก็
บ่มีผู้ใหญ่ใจดีชื่อให้กินแล้วได้เข้าเลยดิ
ซื้อกินนะเพียงเพียงก็ซื้อกิน เซฟกินข้าวข้างๆเนาะ
กินกับปลา กับปลา
กินข้าวอยู่กลางทางพี่เนาะ
ดีแล้ว
หมู่
ดีแล้วคอบ่หักอยู่ในรถมื้อนี้
ดูเขามานั่ง
มันเปื้อนใช่ บุญยังหลายอยู่มันคากระลึบนั่นมันบ่ลง
มันขาดตับ
โอยใต้ไปต้อยมันลึบลงเลย
อืม
โอยเอียงอยู่เนาะขาเหือนมัน
มันค่าเฮือนค่าโกบมันเด้พอดีค้ำโกบมัน
ค้ำโก
มองง่อยย่างแหละ ก็เลิกลงว่ะ
คือบ่เหยียบคือบ่เหยียบเพิ่นเหยียบช่างตับเดียวบ่เพิ่นเหยียบอันนั้นอันนี้ตับ
จะลงจะลุก
มันยังว่ะมีแตกกระจักว่ะ
อืม
แม่นว่าไม้
เสียงไปแอะอะแอะอะแอะอะบาดมาพี่ละดังแห้งบาดนี้อึ๊บบาดนี้หยุดไม่ตะโหใต้ว่ะลงเบิ่ง
อืม เฮ็ดทีนออกละ
ลงเบิ่งบ่ไปบ่ได้เลยว่ะออกบ่เลยว่ะ
เช็ดบ่คิดไปทุกที่
ลงมาเบิ่งออกบ่เลยเลย ไปบ่ได้เลย
ไป
ถอยหน้าถอยหลังบาดนี้
สู้มาไอ้เหี้ยอยู่นี่
เอารถทีบมาวะนี่ ยืมรถทีบเขามาวะ ลูกชายเพิ่น เอารถทีบเขามา เฮ้ยรถทีบเจ้าของห้านวะ บ่เกี่ยว ฮะ
ซ้อนเพชรนะ
อ้าว เท่เด้อละบาดนี้
ไปวัดหรือเปล่า
ไปไว้วัดรถที่เท่เด้อบาดนี้
ที่ไปวัดแล้วสิมาเอา
วัดใช่
วัดใช่สิ
ป้าเอาขึ้นรถไทยป่ะบาดนี้
ทำไปถีบนะ
มาแต่บัดซอนคาดในนี้แหละอยู่บนแต่ตีนมันงุบลงคาดนี่ตีนบ่ไปบ่เลย
เอองุบค่าตีนบ่ไป
กับบ่เลยคนทางไทย
เออ เกือบหยังวะมันละเจ็บละปีนละเนาะ
เออ
ถ้าทางดีคือทาง ย่างโอ้ยเรียบร้อยแล้ว
เอาเลนเต็มติ่งเนาะนี่เพิ่นมัน คุมบ่ ได้หยัง
ไปกะวะ
เออ ไปกะวะ สิก้อยสิไปอันบ้านคำพะแล่งไปถ้ำ
เออ
ไปวัด
ไปเบิ่งน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่
เบิ่งพระเกิดเด้ เอาดอกไม้ดอกไม้ไปปลูกนำ ขอบใจหลายๆ คนลาวมีน้ำใจพี่น้องเอ้ย แวะถามกันสุกดิบ ใช่แน่แต่เป็นสร้าง ไปแล้วพี่น้อง เข้ากับเจ้าห้าม